นี่คุณกล้าเอาพี่ชายคุณมาขู่ผมเหรอ
มีอะไรก็รีบพูด
คุณจะกลัวอะไร
อ๋อ พอดีตอนทำงานบ้านหนูไม่ทันระวัง
บอสครับ
มีอะไรก็รีบพูด อ้ำอ้ำมึงอึ้งอยู่ได้
เออคือ ผมเห็นผู้จัดการฝ่า กับพนักงานใหม่เขาดูสนิทสนมกันมากเลยนะครับ
แล้วมันแปลกตรงไหน คนทำงานร่วมกันก็สนิทสนมกันเป็นเรื่องธรรมดา
อืมมันไม่ธรรมดานะครับบอส ผมเห็นเขาออกมาจากโรงแรมด้วยกัน
อืม ขอบใจมากที่มาบอก ไปทำงานเถอะ
อ้าวพี่ท็อปมาได้ไงคะ ที่บริษัทไม่ยุ่งเหรอ
พอดีพี่มาทำธุระแถวนี้คิดถึงเลยแวะมาหา
งั้นมานั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนดีกว่าค่ะ
น้องกับฝ่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ก็ สบายดีค่ะ พี่ท็อปมีอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้น้องได้ข่าวบ้างไหมว่าที่บริษัทพี่มีพนักงานหญิงเข้ามาใหม่ ดูเหมือนจะสนิทสนมกับฝ่ามากเลยนะ
อ๋อ หนูก็พอรู้มาบ้างค่ะ เห็นฝ่าบอกว่าทำงานเก่งมากเลย แล้วก็ออกไปทำงานด้วยกันจนกลับบ้านดึกอยู่บ่อยๆด้วยค่ะ
อืม แสดงว่าน้องรู้อยู่แล้ว งั้นพี่กลับก่อน พอดีมีธุระต้องไปทำต่อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปส่งนะคะ
ปีใหม่ แล้วนี่แขนไปโดนอะไรมา
อ๋อ พอดีตอนทำงานบ้านหนูไม่ทันระวัง ก็เลยไปกระแทกนู่นกระแทกนี่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อืม คราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยสิ งั้นพี่ไปก่อนนะ
ค่ะพี่ท็อป ฝ่า ตกลงผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ ทำไมคุณต้องไปไหนมาไหนกับเขาตลอด วันนี้พี่ท็อปก็มาถามฉัน คุณบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมก็บอกแล้วไงว่าน้องที่ทำงาน นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่ท็อปมาพูดอะไรไม่เข้าเรื่องให้คุณฟัง
ไม่ใช่เพราะว่าพี่ท็อปมาบอกฉันหรอกนะ ฉันไม่เชื่อคุณหรอก ฉันจะไปถามเขาให้รู้เรื่อง
พอเถอะ อย่าทำตัวน่ารำคาญได้ไหม อยู่บ้านเฉยๆก็ดีอยู่แล้ว อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยดีกว่า ผมจะทำอะไรกับใครข้างนอก มันก็เรื่องของผม หรือว่าคุณอยากให้ผมพามาทำที่บ้าน
แสดงว่าคุณกับมัน คุณทำแบบนี้กับฉันได้ไงอะทำได้ยังไง
พอได้แล้ว คุณดูสภาพของคุณสิโทรมก็โทรมแต่งตัวอย่างกับยายเพิงแบบนี้ จะให้พาไปไหนก็อายเขา คุณจะให้ผมทนอยู่กับคุณได้ไง
คุณพูดแบบนี้ได้ไง ตั้งแต่แต่งงานกันมา ฉันก็ต้องมาเป็นแม่บ้านคอยดูแลคุณ ฉันถึงได้มีสภาพเป็นแบบนี้ไง ถ้าคุณไม่เห็นกับความเสียสละของฉัน ก็ช่วยสำนึกไว้ด้วย ว่าที่คุณมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพี่ชายของฉัน นั่นเป็นบริษัทพี่ชายฉัน ถ้าคุณทรยศน้องสาวเขา คุณคิดว่าเขาจะทนอยู่ได้ไหม
นี่คุณกล้าเอาพี่ชายคุณมาขู่ผมเหรอ
ปล่อยฉันนะฉันเจ็บ
ผมขอเตือนคุณไว้นะ ถ้าคุณยังกล้าเอาพี่ชายคุณมาขู่ผมอีก คุณไม่ได้เจ็บตัวแค่นี้แน่
ปีใหม่ ทำไมช่วงนี้ไม่ไปหาพี่ที่บริษัทเลย ถึงไม่ไปหาพี่ ก็ไปหาฝาบ้างก็ได้
หนูกลัวจะไปรบกวนพี่อะค่ะ
รบกวนที่ไหนเล่า บริษัทพี่ก็เหมือนบริษัทน้อง ไป เดี๋ยวพี่มีประชุม ไปกับพี่หน่อย
หนู หนูไม่ไปดีกว่าค่ะ พอดีว่ายังมีงานบ้านอีกหลายอย่างต้องทำ
แล้วนี่แขนไปโดนอะไรมา
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ท็อป
ปีใหม่ น้องเป็นน้องของพี่ เราโตมาด้วยกัน น้องหลอกพี่ไม่ได้หรอกนะ พี่บอกน้องกี่ครั้งแล้ว เวลามีเรื่องให้รีบมาบอก ต่อให้พี่ยุ่งแค่ไหน เรื่องของน้องก็สำคัญกับพี่เสมอ น้องจำไว้นะ พี่จะเป็นพี่ที่คอยปกป้องดูแลน้องตลอดไป
พี่ท็อปคะ จริงไหมคะ ที่เวลาผู้ชายมีเงินแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไป อะไรที่เคยชอบ ก็อาจจะไม่ชอบอีกต่อไปแล้วก็ได้
น้องหมายถึงใคร
ฝ่าเขาบอกว่าหนูโทรมแต่งตัวอย่างกับยายเพิง ไปไหนก็อายเขา เขาเลยไปมีคนอื่น
นั่นมันก็แค่ข้ออ้างสำหรับคนที่อยากจะนอกใจ คนเราถ้ารักกันจริง ต่อให้น้องจะโทรมแค่ไหน เปลี่ยนไปยังไง เขาก็ไม่มีทางนอกใจเราหรอก ไป ไปหาฝ่าที่บริษัทกัน
หนูไม่อยากไปค่ะ
เชื่อพี่สิ ไปแต่งตัว
ผู้จัดการคะ มันจะดีเหรอคะที่เราเข้ามาห้องบอสแบบนี้ ถ้าบอสรู้เข้า เราต้องแย่แน่ๆเลย
คุณจะกลัวอะไร นี่มันบริษัทพี่ชายผม ผมจะทำอะไรก็ได้ อีกอย่าง พี่ท็อปก็จะไปเปิดสาขาใหม่แล้ว ถึงเวลานั้น ห้องนี้ก็เป็นของผมอยู่ดี ส่วนคุณ ก็มาเป็นเลขาผมไง
ฟ้า
เออ บอสคะ คือ
เอ่อ พี่ท็อป
อยู่นี่เองเหรอ มิน่าล่ะ ไปหาที่ห้องถึงไม่เจอ คุณออกไปได้แล้ว ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
บอสคะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ถ้าไม่ใช่เพราะเขา
ออกไป
พี่ท็อปครับ ผมอธิบายได้นะครับ ผมกับเธอไม่มีอะไรกันจริงๆ ผมไม่ได้จริงจังอะไรกับเธอเลยนะครับ
ฝ่า ที่ผ่านมานายคงคิดว่าพี่ไม่รู้อะไรใช่ไหม พี่แค่ไม่อยากก้าวก่ายชีวิตครอบครัวของนาย แต่มาวันนี้ พี่จะไม่ทนต่อไปอีกแล้ว
พี่ท็อปครับ
หุบปากแล้วตั้งใจฟังให้ดี พี่จะพูดแค่สามข้อเท่านั้น หนึ่ง นายคิดว่าด้วยความสามารถของนาย ถ้าไม่มีปีใหม่ นายจะนำพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้เหรอ ฮะ คุณผู้จัดการฟ้า สอง ตามกฎหมายแล้ว นายนอกใจภรรยา ปีใหม่มีสิทธิ์ฟ้องหย่าและเรียกร้องค่าเสียหายได้ และถ้ามันเกิดขึ้นจริง พี่เล่นนายหมดตัวแน่ สาม ปีใหม่เป็นน้องของพี่ พี่ดูแลน้องอย่างดีมาตั้งแต่เด็ก ถ้าพี่ไม่เห็นแก่หลานในท้อง พี่กล้าพูดได้เลย พี่คงไม่มาใจเย็นคุยกับนายแบบนี้แน่ สำนึกไว้ซะบ้าง เพราะฉะนั้น พี่จะให้โอกาสนายอีกครั้ง แต่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ พี่เอานายตายแน่
กดติดตามให้ด้วยนะครับ